เสียดายเสียดายทุกคนนึกว่าจะได้ถนนสี่เลนอ่ะ อัปเดตโครงการกันวันนี้ วันที่สามสิบตุลาคมสองห้าหกแปดครับ กับโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงทลสองศูนย์เจ็ดหกรัตนบุรีศรีสะเกษครับ โครงการนี้ได้งบประมาณมา ประมาณสามสิบล้าน ประมูลงานได้กันที่ยี่สิบเก้าล้านกว่าๆทุกคน โครงการนี้จะเริ่มกันที่บริเวณ เออเห็นป้ายเหลืองๆนู่นไหมเลยอบตไผ่ไปนิดนึง เห็นป้ายเหลืองๆนั่นไหม เลยอบตไผ่ไปนิดนึงจะเริ่มต้นโครงการกันบริเวณนั้นทุกคน ไปสิ้นสุดโครงการกันที่เออ บ้านช่องครับบ้านช่องตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์อ่า นี่ครับป้ายโครงการป้ายโครงการอ่าดูไว้ ค่าก่อสร้างยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนสี่หมื่นกว่ากว่าทุกคน อ่ะ นึกว่าจะได้สี่เลนกลับเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง เป็นโครงการขยายไหลทางโครงการขยายไหลทางก็ยังดีทุกคน อ่ะ จะขยายไหลทาง ออกมา ไหลทางข้างละสองเมตรห้าสิบ แล้วก็ช่องจราจรช่องละสามเมตรห้าสิบรวมเป็นเจ็ดเมตรทุกคน ขยายให้กว้างกว่าเก่า ถ้าใคร ไม่เห็นภาพก็ให้ไปดูที่ถนน บ้านผือ ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ไปบ้านสร้างบก หรือว่าถนนบ้านดู ไปสี่แยกสนมทลสองศูนย์เจ็ดเก้ารัตนบุรีสีขอ ตรงนั้นแหละคือโครงการขยายไหลทาง อ่ะ เสียดายเสียดายทุกคนนึกว่าจะได้ถนนสี่เลนแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังดีก็ยังดีครับ จะได้ขับขี่ได้สะดวกสบายกันเพิ่มขึ้นทุกคน อ่าวันนี้ผมมาอัปเดตการโครงการจะเริ่มกันที่ป้ายเหลืองๆเลยอบตไผ่ไปนิดนึงนะ ไปสิ้นสุดโครงการกันที่ บ้านช่องยางชุมบ้านช่องยางชุมตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ทุกคน อ่ะ อัปเดตกันกำลังจะ clearing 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 ออก clearing วัสดุ ต้นไม้อะไรออกข้างทางออกทุกคน รถแมคโครรถเกรดเดอร์จอดกันอยู่ที่ก่อนถึงบ้านช่องอ่ามาอัปเดตกัน มาอัปเดตกันทุกคน อ่าโอเค เนี่ยอบตไผ่อบตไผ่เพิ่งสร้างใหม่สวยงามมากสวยงามมาก องค์การบริหารตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ทุกคน อัปเดตกันวันที่สามสิบตุลาคมสองห้าหกแปดรัตนบุรีบ้านเราสวัสดีครับ